นี่ไง ปั่นได้เยอะมาก น่าจะเพิ่งปล่อยมือด้วยน่ะ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคคนนี้ไม่อยากส่องไฟไปเฮ้ย ลูกนี้แบบปล่อยให้จีไปก่อน ผมก็ตามคนเจ็บก่อนนะ เอาอยู่นี่ เอาหวัดดีตายอยากตายอยากบอ <laughs> อะไรวะเนี่ยอยู่ดีก็ยืนมอบเฉย อ่ะ โอเค เอาน่าจะปล่อยตายเฉยเลยวะนะใจเย็นน้องเปล่า เรียบร้อยมีคนช่วยอยู่โอ้โหโอเคจะปล่อยคนนั้นยาวๆเลยอะ โอเคออกไปไหน เอ้ย โอเคคนนี้ไม่เล่นละตามนั้น ก็หลอกไฟมาไงตอนนี้ หลอกไม่ลอยแล้วผมอยู่นิ่งกัน <laughs> ฉีกเคเลย <laughs> ไอชิคนี่ยังได้เลยเนี่ยถามจริงเลย โอ้โหเป็นไงถูกฝั่งปะเนี่ยไม่ถูกด้วย สองมาดิสองมาเออนั่นแหละ มาเดี๋ยวก็เฟดนะแล้วมาตามมาก่อน เอ้ยออกมานี่ อยู่นี่ ข้างหน้านี่ เรียบร้อยตีลูกไม้ไว้ก่อน มา ตามมาก่อนนะตอนนี้ อยู่ไหน ข้างหน้านี่ <laughs> คือแบบยืนดูยากอย่าไปเพลินๆเลยอะ มาพลังการเฟดนานนะ จะเจอไหมเนี่ย เอาไหนเอ่ย อยู่นี่ ข้างหน้านี่แต่ยาวไปเลยใครก็วนกันอะไรอย่างงี้
หากใครที่กำลังมองหาร้านขายหูฟังคุณภาพ ที่มีหูฟังให้เลือกมากมาย ทั้งหูฟังบลูทูธและไวเลสที่สนับสนุนต่อการเล่นเกมได้อย่างดีเยี่ยม และหากซื้อสินค้าครบ 2,000 บาท ใช้โค้ดPeeyin รับส่วนลด 100 บาทนะครับท่องไว้นะครับคิดถึงหูฟังคิดถึง v e r i s i .com นะครับ จุ๊บๆ
เริ่มมาพร้อมการซูมตูดน้องลิน เกมบั๊กอะไรวะเนี่ย มา add-on บ้าอะไรไม่รู้แต่อย่าลองเล่นดู โอ้โหแล้วโทเทมไฟผมไปเกิดโซนนั้นทำเมียวอะไรวะเนี่ย โอเค เฟดช้าจะไปเลย <laughs> เหมือนแบบ เหมือนเดินตีธรรมดาเลยเอาจริงๆเอาได้ใครเดี๋ยคุณแคเนดี้ไม้ปะเนี่ยตรงนี้หันป่ะ โอเค ได้ไม้ได้ตีว่าคุ้มอยู่ เหมือนมีที่สองคนนะคิดว่า อีกคนน่าจะถอนโทเทมอยู่อะโอเคไปปล่อยไปก่อนแล้วกัน วนเปล่า เอาฉีกไปนู่นแล้ว มาจะได้ปะจะตามมันปะ โอ้โห นี่ โอ้โหวิ่งสวนเฉยเลย โอเค คนนี้จุติ28นะถ้าไปดูมาคือแบบเป็นคนที่ จุติได้เยอะสุดยอดมากผมก็หลอกพังไปไงฉีปะ เอ้ยวนต่อจริงกันเนี่ย โอ้โหเกือบทีนี้แบบเม้มปากฟังเสียงโอ้โหไล่วันนี้โคตรนานเลย ได้ติดไม่1 หรือ 2เครื่องเลยถ้าเกิดเขาปั่นแยกกันอะโอเครีบแขวนก่อนแล้วกัน นี่ไงไอ้ป้าไปปั่นอยู่เครื่องนู้นโคตรสุดยอดมากเลยโอเคปล่อยมือมา เครื่องไหนไม่รู้ขอเฟดหาก่อนแล้วกัน มันเฟดนานก็จริงนะแต่มันช้ามากเลยแต่ก็ปั่นดิเต้ปั่นโอ้โหปั่นได้เยอะมาก ปล่อยมือก่อนสูอะไรจะเป็นคนแบบรีบปั่นขนาดนั้น มูนบอกมาโอ้โหหน้าต่างไปก่อน ไอ้เพื่อนออกไปไหน โดดกลับไม่ได้ยินเสียงนะเมื่อกี้ เต้ เอาอยู่นี่โอ้โหก็ทำไมแบบไปเห็นอะไรทั้งนั้น โอเคผมก็มูนบวกมาไงตอนนี้ เอ้ยคนที่มันสุดยอด เป็นคนที่แบบหลบไปไม่ได้เลยทั้งนั้นตอนนี้ เหมือนเมื่อกี้ยืนดูด้วยใช่ไหมเนี่ย แน่ๆโอเค ถ้าเกิดจะมาไล่จริงๆจังที่ยากมากเลยนะ เอาไปไหน นี่ข้างหลังนี่ หาสวัสดีเพื่อน ไม้ทันเปล่า <laughs> อย่างที่บอกอะมันเฟดนานมากเลยแต่มันแบบ มันช้า <laughs> ปั่นที่ไหวเลย แน่ๆนึกว่าวิ่งสวนนะเมื่อกี้ โอเคผมพลาดเองแหละหลอกไฟไป เอาบอกคนที่โอเคพังก่อนแล้วกันไม่ฝืนตามนะ บอกเลยว่านานจัดประหลัดบอกถ้าเกิดมาฝืนตามอะตาย ผมว่าติดอีกเครื่องหนึ่งคนหนึ่งเครื่องตามสเต็ปเกมเด็ดไปประมาณนั้น แขวนไหม เครื่องไหนไม่รู้แต่ข้างหน้ามีรอยอยู่ใครก็ไม่รู้ ไปดูแล้วปะ นี่ไงลีออน หลอกไฟมาหน้าต่างปะ ต้องหน้าต่างอยู่แล้ว โอเคก็เฟดตามเลยไงตอนนี้ไหนเอ่ย วิ่งสวนเฉยเลยคนคนนี้ โอเค คนนี้เฟส2อะแล้วไม่ไปให้คนแบบคนอื่นมาช่วยวะเนี่ยหรือไม่กล้าปล่อยมือปะมีรูนอยู่อะไรอย่างงี้แล้วหาไม่เจอจริงๆอยู่ใกล้เครื่องขนาดนั้นอะโอเคมีคนกำลังมาช่วยนะเห็นรอยอยู่นี่ไง <laughs> ไปไง สวัสดีเลยไปค่ะ โอ้โหเมื่อกี้ผมภาวนาอย่าให้เป็นแบบเป็นเอด้าขี้เกียจแบบ ขี้เกียจปล่อยให้เขาไปจุกใหม่อยู่นี่ไปก่อนโอ้โหคนที่แบบสุดยอดมาก ออกไปใส่ โอเคผมก็เฟดตามเลยไงเฟดนานก็จริงก็แต่ช้า <laughs> เฮ้ย หายวิ่งสวนปะวิ่งสวน อยู่นู่นโอ้โหนี่ไง <laughs> เป็นไง มาผมพยายามหาข้อดีจากมันก่อนแล้วกัน คือถ้าเป็นปกติที่ผมแบบหลงไปแล้วเรียบร้อยแล้วอะ เอาทางนี้โอ้โหคนนี้สุดยอดมาก เอาไปไหนแล้ววะเนี่ยเอาโดดข้างในเนี่ยนึกว่าโดดมาจากรั้วข้างนอกนี่ อยู่นี่อยู่เลยเนี่ย ดักหนามาก่อน ข้างหน้านี่อยู่เลยเนี่ย อยู่นี่ ออกมาแล้วนี่ไง <laughs> ดูเชิงโคตรนานเลยแต่ยายคนปะนี่ไง โอ้โหได้ยายทุกคนจริงด้วยอะตานี้ โคตรจะสุดยอดมาก ตีอะไรวะเนี่ยตีเบอร์ป้าเห็นแบบมีชื่อยูทูบลงท้ายด้วย โอเคอย่างน้อยก็ได้พลังจากคนที่ไซมาก็เลยแบบฟังเสียงอะไรคมขึ้นมาหน่อยนึง ฮะสวัสดีเนี่ยโอ้โหไอ้พับไม้เลยเหรอพับไม้เลยเหรอใครก็วนกันเลยอย่างงี้โอ้โหแล้วลินคือเราแบบไม่ได้วิ่งไวเลยขนาดนั้นอะ เอาไปใส่ ข้างหน้านี่ อยู่นี่ เฟดนานไงตามแบบตามง่ายเลย <laughs> ตามง่ายตรงไหนวะเนี่ยแดง ยังง่ายกว่านี้อีกมาลองเล่นดู เอ้ย เอาไปใส่ <laughs> มันเพจนานเหรอ โอเคผมจะพูดน้อยนะแต่คือแบบผมพยายามตั้งใจฟังเสียงอยู่อะ โอ้ปัดที่หายเลยเซตป้าโบอะไรวะเนี่ย โอเคขึ้นเสาไปเอ้ยเครื่องในนี้ระเบิดคนปั่นปะเนี่ย เจ๊ไอ้มีบูนด้วย นี่ไงลีออนลีออนนี่ตายนะ สวัสดีเพื่อน คนนี้จุติ28เราจำได้คนที่แบบเป็นคนเซียนสุดละมาแล้วผมก็เฟดนักหนามาก่อนไงเอาไปใส่ วันนี้แล้ว เรียบร้อย <laughs> พลังการเฟดนานนะคือเซอร์มันจะแบบกะเวลายากมากว่าเราจะออกมาตีตอนไหนอะ <laughs> ว่ามันก็แบบก็เก่งเอาเรื่องอยู่นะแต่คือเราต้องแบบต้องใจเย็นจริงอะไม่งั้นนี่คือตีไม่โดนแน่ เต้ปั่นเปล่าคนนี้ โอเคปั่นได้จึงหนึ่งนี่ไงคนนี้ คนที่เป็นยูทูบเบอร์ หลอกไปมาเอ้า หลอกได้ด้วยเหรอเนี่ยหลอกแค่นี้เอง มา ขอพลังแห่งโฮลิไซจงจะติดอยู่กับท่า เฟดตามมา ไหนฟังเสียงก่อน เอ้ย โดนล่าปะ ยังไง <laughs> ไอ้เซอร์แบบโลกเลยพับไม้เลยใครก็วนกันเลยอย่างงี้เมื่อกี้ผมหาไม่ใช่เจอแล้วเมื่อกี้ เอาไปใส่อะอ๋อมาทางนี้แมทนี้ก็จุดบนหัวเอาเรื่องกันเด้อ มาเหมือนเดิมขอพลังแห่งโฮลิไซจงสถิตอยู่กับผม โดดมาหาเฉยเลย <laughs> คือเซอร์มันโลกจริงไปคือมันไม่รู้ว่าเราแบบจะออกมาเมื่อไหร่กันแน่อย่างเงี้ยคือมันนานมาก คือมันนานแบบผิดวิสัยอะ ผิดวิสัยจากตัวลินทั่วไปอะโอเคก็ขึ้นบนก่อนน่าจะปั่นบ้านเล็กกันนะคิดว่า ก็เฟดหากันแล้วกัน โอ้โหดูดิฮะเฟดจากนู่นมานี่ คือมันก็ไม่เร็วหรอกแต่ว่าแบบมันนานอะ มา มันคือลิงที่ควรจะเป็น แน่ๆโดดมาหาอย่างนี้ ไหนเพื่อน หน้าที่หัวหลังก่อนทีนึง ทันปะทันอยู่ โอเคออกไปใส่ มันก็ปีนตามมาก่อนไงเดี๋ยวให้เฟดละ ออกไหนแล้ววิ่งยาวเปล่าบนเลยได้ มาเฟดหามาก่อน เอ้ยเอ้ย เอ้ยโดดมาต่างมาอย่างนี้ <laughs> เบรกอยู่ข้างหลังกันเนี่ย เดี๋ยวอยู่ใกล้กันเมื่อกี้มูนบอกมามาหลังยี่แล้วหลอนโอเคผมจะเฟดตามรอบนึง อยู่ดิ เรียบร้อย ไงหูฟังดีไง บอกแล้วให้ซื้อไปจาก website.com เฮ้ย หาเจอไปแล้ว เต้ โอ้โหเฟดจากนู่นมันนี่อ่ะ <laughs> แล้วคือแบบคนที่เดินเดียนโคตรนานเลยผมยังหาน็อกเนียไม่เจอเลยไม่รู้ว่าเขาจะแบบไปช่วยได้หรือปะแต่คิดว่าต้องช่วยที่ไงจนได้ เฮ้ยแขวนมาก่อน มาเฟดดักหนามาก่อนตอนนี้ ไม่รู้ว่าเจอใครไหม เอ้ย ทำอะไรอ่ะสกิดเครื่องก่อนเหรอ เตะออกไปไหน ออกด้านหลัง ผมเอาไงดีตอนนี้ หลอกไฟมาเป็นเอด้า นกเนี่ยแล้วก็ไม่รู้ขี้เกียจหายหายเลย มาต่างกันปะ เอ้ยเดินติดคือ เฉยเลย อย่างนี้ไม่น่ามี โอเคไม่น่ามีแต่ยากแต่ก็ไม่ทันอยู่ดีไม่เป็นไรอะ เอาไปใส่เราเฟดตามไว้นะ หาบนเบ้าไม่น่าบนหรอก เอ้า <laughs> เฟดเป็นชาติ <laughs> ช่วยว่ามันก็สนุกนะคือมันสนุกมากเลยอะโอเคผมเจอเนียข้างหน้าแล้วไม่รู้เขาจะออกไปไหน ขอเดินดูปักตาอยู่ฝั่งขวาก่อนไม่เจอด้วย น่าอยู่แถวนั้นแหละเราเดินหาก่อนแล้วกัน คนนี้ตายแล้วดูสถานการณ์ก่อน เนี่ยผมไม่เห็นรอยเลยตอนเนี้ย ผมว่าอยู่แถวนี้แหละ ไม่ก็สักตู้นึงคิดว่านะ หมา โอเคก็เป็นเซตออนที่ค่อนข้างที่จะปั่นดีมันเฟดนานเป็นชาติเลยสนุกมากฮะจีแล้วกันตานี้ เริ่มมาก็ซูมซูมละซูมตุยแล้วเนี่ย อะไรไปเนี่ยคือลินที่มันบักมุมกล้องเนาะก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้เหมือนกัน ลองเฟดบ้านเล็กดู น่าเกิดโซนนี้กันคิดว่านะ เพราะว่ามันก็ไกลจากเซลล์เรื่องอะ นี่ไงเริ่มมาปั่นเลยสุดยอดป่ะ เอ้า ตันตู้เหรอหรือว่ายังไงทำไมแบบ วีโดดมาหาเราเฉยเลยถ้าเกิดมากินเนี่ยไปเลยผมก็ไม่รู้วันนั้นน่ะน่าจะตันตู้อะ ลงไปก่อนโอ้โหตรงนี้แบบเดินดักหนามาก่อนเลยอย่างงี้ อ้อมอยู่ นี่ไงเดินกลับมาเฉยเลย <laughs> มันทันได้ยังไงไปเนี่ยเฟสช้าขนาดนี้โอ้โหดูผมเกิดเดี๋ยวเกิดใกล้เซยแหละโอเคแบบนี้ก็ได้ไม่เป็นไร ปล่อยมันบึ้มไปเลยไม่ได้แบบซีเรียสเท่าไหร่ข้างๆระเบิด ปั่นได้เยอะปะ อ๋อนี่สวัสดีมันโอ้โหสปินชีไปก่อน อ่ะแน่ๆมันยึกยักมาตรงหน้าต่างว่ะคือแบบอะไรวะเนี่ยโอ้โหรอบเล็กไม้3แผ่นเกินไปอยู่นี่ โอ้โหแทบไม่เห็นรอยอะ หน้าต่างเลยเนี่ย ดูไปละ เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยววิ่งสวน หลงเสียง โดดมาหาอย่างงี้ โอเคต้องเสียไม้นะโอเคปล่อยไปก่อนเลยเอาคนเจ็บไม่ดีกว่าเรียบร้อยจะไม้ไปก่อน เอาไปใส่ หลังนี้ จุดร้อย บอกแล้วอยู่ข้างหลังนี้ <laughs> พลังโฮลิไซด์.com อะ เฮ้ยฮาร์ดเซลยี่หายเลย อาแต่เอ๋ใครเป็นงานมือบอลน่ะ หลังนี้ เอา อ๋อนี่ไงใครวะเนี่ยเมื่อกี้ได้เสียงคนเจ็บอะคนนี้เหรอไม่น่าใช่ โอเคบาเล็กเสียมาแล้วแต่รอบบาเล็กนี่คือไม้2แผ่นอะอันนึงล้มอยู่อีกอันนึงยังแบบ ไม่ได้ดีๆเลยไม่ได้อะไรดีๆเลย โอเคโดดไปก่อน เอาไปไหนวะน่ะเอาไปกลางทุ่งโอ้โหนี่ไงเครื่องติดคมๆเลย เต้ อ๋อเดินเนียนไปก่อนเอาคนละคนกันผิดคนคนที่ไข่ไว้เนี่ยเป็นแต่ไว้อยู่คนหนึ่ง คนที่จุติเกือบ20นะถ้าที่ผม ลองดูมาเนี่ย โอเคผมก็มูนบอกมาไงตอนนี้ มูนบอกอีกทีนึงออกมาทางนี้ เต้ เฮ้ยค่อยๆโดดมาหาด้วย <laughs> อะไรวะเนี่ยหลอกพี่เลี้ยวหลอนผม เอาไปใส่ อยู่นี่ หน้านี้ หน้านี้ เอ้ยกดจะแยกไปโกนโอ้โหกดไวไป พลังการเฟดนานนี่หว่าโคตรยังสุดจัดโอ้โหแล้วคือแบบ คนที่4โยนเกมเฉยเลยไม่มันเลยอะ โอเคแต่น้อยตานี้เขาก็ปั่นไปกันไวอยู่พอแบบจะตื่นเต้นแบบจึงนึง กันแล้วกัน เอ้ยเราเป็นตรงนี้ มีคนอ้อมบ้านใหญ่มา นายไปช่วยแล้วฮะ โอเคขี้เกียจหากลับไปคุมก่อนเลยกัน เดินหาโคตรนานเลยแล้วคือแบบไม่เจอแค่นั้นอะนี่นั่งฮิวอยู่ แต่ไว้คนนี้ ด้านหลังได้อยู่เลยเนี่ยก็หลอกไฟมาไง แล้ว ไอ คนช่วยหายไปไหนอะนี่ไงไปนู่นยังไม่ซ้ำเลยกันนะไหนก็เหลือ3คนละอ๋ออยู่นี่หมดเลย3 4โน เอาคนใกล้ดีกว่าคนใกล้มือดีกว่าเอ้ยเราไปก่อนใครเขาวนกันอะไรอย่างงี้ผมก็มูนวอล์กมาไงเห็นปะเอ้ย ไม่เห็นก็บ้าแล้ววิ่งฉี่ขนาดนี้ ลูกเองปะเนี่ยคนนั้นอะที่ลงไม้ตอนนั้นอะ ล้มตรงไม้อย่างงี้ดีกว่า โอเคยังไม่ซ้ำแล้วกันนะ ไปปล่อยไปกัน มาผมก็เฟดตามมาไง ใส่ เอ้ยโดดกลับมาอย่างนี้ <laughs> เฉยเลย เอาเป็น ระยะป่ะ โอเคไม่มี แขวนก่อนนะ ปล่อยให้ไว้คนที่สองไปช่วยเพื่อนเขาเลย นี่ไงกำลังดึงอยู่เลยน่ะ ล้มไหมไม่ยอมล้มช่างมันนะ ออกไปใส่เลย โอเค คนเจ็บไปนู่นละชี้ไปไกลเลย จริงเราควรไล่คนไม่เจ็บนะแต่ไล่คนนี้ดีกว่า ตามง่ายกว่า เอ้ยลงไม้เลย เอ้ยโดดมาหาอย่างงี้สวย ได้ปะ เอ๊ะ ติ๊กไฟว่ะเดี๋ยวโอเคผมจะไม่ปราณีละติ๊กไฟอย่างนี้ หลอกไฟมามั่วๆมา ฮะเอาไปไหน ข้างหลังนี้ นี่ไงเก่งอะแล้ว โอเค เอ้ยลอยข้างหลังนี่ เอาไปใส่ ผมตามรอยใครไปเนี่ยเอ้ย เห็นหญ้าขยับเมื่อกี้คือไม่ได้ยินเสียงนะแต่คือได้เห็นหญ้าขยับอ่ะ อ้าวแล้วแม่นี้อ๋อยังไม่เสียไม้ เอาออกมาทางนี้เฉยเลยโอ้โหแล้วไม้เป็นล้านนะด่าเนี่ย สุดยอดเกิน เฟสตักไหม นี่ค่อยโดดกลับด้วย ก็อย่างเซียนเนี่ยเป็นไงพลังการเฟดนานแล้วก็หูฟังจาก q u a l i t y .com <laughs> เฮ้ยบริชาร์จเสียเยอะเกินไปแล้ว นี่ไง อยู่นี่ นี่ เอ๊ะใครโดดกลับติ๊กไฟว่ะอะไรมีคนแบบสุดยอดขนาดนั้น หลอกไฟมาตอนนี้ อยู่หลังไม้นี่ หลอกมา ออกนู่นแล้วโอเคผมหลอกยี่แล้วหลอน คือที่เสียงเงียบมากเลยเปิร์กอะไรวะเนี่ยแทบไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยนะตัวอุปกรณ์ ถูกไหม เอานี้ <laughs> พลังการเฟดนาน <laughs> ไม่งั้นโคตรจะปั่นจัดที่หมายเลยโอเคคนที่ตายแล้วจะได้มีคนโยนเกมเป็นกันเกมคงแบบน่าจะตึงเปี้ยกว่านี้เฮ้ยลอยผู้ใดออกไปไหน วิ่งกลับปะน่ะ เอ้ยผมตามรอยใครไปเนี่ย อ้าวลอยมาลอยกลับไปเนี่ยเริ่มงงหมดแล้วตอนนี้ อ้าวอยู่นี่โอ้โห ซื้อแบบเนียนๆ โอเคคนนี้เพิ่งแขวนแค่เฟสเดียวอะก็ตามไปแล้วกัน อยู่ไส นี่อยู่นี่ อยู่นี่ หน้าต่าง แหนโดดเงียบด้วย <laughs> เฟดตามเป็นชาติอะแล้วคือเซอร์มันโลกแน่เจออย่างเงี้ยคือไม่รู้ว่าจะออกมาตอนไหนอะแล้วคือลองนึกสภาพดิว่ามีเสียงแบบเฟดตามตูดมาอย่างเงี้ยแล้วไม่ออกสักทีอย่างเงี้ยเป็นผมก็โลกนะ นี่ไงคนที่เฟส2แล้วคือไม่รู้ว่าอะไรนะเควนตินหายไปไหนอะโอเคถ้าเกิดตอนนี้เจอหลุมก็ปล่อยนะมีคนโยนเกมอะ ก็สงสารเซอร์เหมือนกันนี่ไงปล่อยตายแล้ว ล็อกหลุมปะเนี่ยโอเคไม่ล็อกอะก็เฟดหาหลุมก่อน ถ้าเกิดว่าเขาเจอก็ถือเป็นดวงของเขา นี่ไงผมเจอเควนตินแล้วนะ ไปเห็นกันนะไปเห็นก่อน นี่ข้างหลังนี่ <laughs> ไหว โดดไปตอนไหนวะเนี่ยอาตาเอ๋มอบเฉยเลยโอ้โหสงสารเอาไงดี นายได้ซื้อมาจาก Holysite หรือเปล่าฉันก็ถามนายอีกทีหนึ่งนายได้ซื้อมาจาก holysite.com หรือเปล่า ไม่ตอบอะ โอเคคอนเทนต์นี้เอาจริงๆนะผมเล่นมาหลายเกมมากนะแต่คือแบบเจอคนโยนเกมโคตรเยอะเลย ตอนนี้ก็โยนเกมแต่มันสนุกดีแต่จะลงแล้วกันโอเคก็ GG แล้วกันตานี้ก็อย่าลืมนะฮะคิดถึงหูฟังคิดถึง holysite.com นะครับ จุ๊บๆ